ทีมงานตัวพ่อและไตสงขลาเรายังคงมีความคืบหน้ากรณีเกิดเหตุสองแม่ลูกขับรถจักรยานยนต์ฝ่าน้ำที่ท่วมถนนและไหลเชี่ยวบนถนนสายตุยงตลาดเทพาพื้นที่บ้านโคกต้นพรวนหมู่ 6 ตำบลปากบางอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาและถูกน้ำซัดรถจักรยานยนต์ล้มร่างทั้งสองคนไหลไปตามน้ำและพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ได้กระโดดน้ำลงมาช่วยดึงแม่ขึ้นมาได้ทันรอดชีวิตอย่างหวุดหวิดส่วนลูกชายถูกน้ำซัดสูญหายไปเหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ล่าสุดในส่วนของอาการผู้บาดเจ็บคือนางมาริแยเจสนิอายุ 50 ปีที่ถูกน้ำซัดและนายธัญญามาเลกุลอายุ 51 ปีพลเมืองดีที่เสี่ยงชีวิตลงไปช่วยปลอดภัยแล้วและพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเทพาส่วนนายซุนคิปลีดอเลาะอายุ 28 ปีมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลปล่องหอยอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีที่สูญหายขณะนี้ยังไม่พบตัวล่าสุดทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่พร้อมเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ได้ลงพื้นที่เพื่อช่วยกันค้นหาร่างของนายซุนคิปลีที่ถูกกระแสน้ำพัดหายไปโดยใช้เรือและเจ็ตสกีออกตระเวนค้นหาตามจุดที่คาดว่าจะถูกน้ำพัดไปแต่การค้นหาค่อนข้างลำบากเพราะน้ำไหลเชี่ยวและบริเวณที่เกิดเหตุเป็นป่าพรุพื้นที่กว่า 30 ไร่และน้ำลึกกว่า 2 เมตรและยังมีพื้นที่ติดกับปากคลองปากบางโดยคาดว่าร่างของนายซุนคิบลีน่าจะไปติดกอสวะใต้น้ำซึ่งเจ้าหน้าที่ยังคงล่องเรือตระเวนค้นหาตลอดทั้งวันจนกว่าจะพบด้านนายเฉลิมพลทิพมณีนายกเทศมนตรีตำบลเทพาซึ่งลงพื้นที่ไปร่วมค้นหาบอกว่าถนนสายนี้มีน้ำท่วมทุกปีและเกือบทุกปีก็จะมีผู้เสียชีวิตจากการถูกน้ำซัดเนื่องจากน้ำไหลเชี่ยวและไหลแรงมากในขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าบริเวณนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงเวลาน้ำท่วมน้ำลึกและไหลเชี่ยวทุกปีก็จะเกิดเหตุคนจมน้ำทั้งเด็กและผู้ใหญ่กระทั่งปีนี้ก็มาเกิดเหตุซ้ำขึ้นอีกเราไปดูการค้นหาและฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้ที่เกี่ยวข้องกันครับ
ไม่คนที่จมด้วย ไม่รู้
ปันปืนนะครับ
คนที่ว่าติดกันสองคนสามคนที่อยู่ต้นไม้ตอนเราแถวที่สามนู่น
อ๋อ
ถึงสองคนก็ช่วยได้ถึงอีกคนหนึ่งมันลุดมือไปนู่น
อ๋อ
ตรงนี้ไม่มี
แสดงว่าฟังนู้เลย ซบลงอนาคต
ตรงนี้คนเดียว
อ๋อ
เด็กประมาณ15 ปี
ครับ
โอเคครับโอเค
เหตุที่ มีผู้เสียชีวิตเกือบทุกปีตรงนี้แม้ว่าเราจะกั้น ไว้ก็บางที
พี่เองเป็น
ผมเป็นนายกเทศมนตรี
อ๋อเทพา
ตลาด
อ๋อครับ
แต่นี่
ท่วมทุกปีไหมถนนสายนี้
ตรงนี้ทุกปีครับ
เขาเรียกไอ้ถนนอะไรเนี่ย
ถนนสาย ไปปากบางตำบลปากบางครับ
ครับ โอ้ถ้าว่าฝนตกหนักน้ำบ่าในทุกปีเลยนะ
ปีครับ
โอ้น้ำ
ถ้าเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นทุกปีนะครับถ้ามีน้ำผ่านตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะคือเป็นที่ที่เขาแบบเขาเรียกว่าเป็นที่เกิดเหตุการณ์บ่อยที่สุดเลยตรงนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่แบบหนึ่งศพบ้างสองศพบ้างตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กนะครับ ใช่จะเป็นเด็กครับ แต่ณวันนี้นะครับ ที่ผมสามารถ ที่เขาบอกมาก็เป็นเด็กผู้ชายอายุ 28 ปีครับ
เอาคนที่สูญหายไปอายุ28นะครับ
อายุ 28 ปีครับ คนที่สูญหายไปครับ อายุ 28 ปี ชื่อนายซุนกิฟลีดอเลาะครับ เป็นคนอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีครับ ส่วนคุณแม่ของเขาเป็นคนอำเภอยะหริ่งนะครับ จังหวัดปัตตานีครับ
อ๋อแต่ตอนนี้คุณแม่ปลอดภัยแล้ว
ก็มาด้วยกันครับ ตอนนี้คุณแม่ปลอดภัยแล้วครับ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเทพาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ถึงมือหมอเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนลูกชายของเขายังหาไม่เจอนะครับ ตอนนี้ ถ้านับเวลาตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุการณ์จนถึงตอนนี้ก็ประมาณ 3 ชั่วโมงได้แล้วครับ นะครับ ด้วยความที่เขาเป็นคนต่างพื้นที่นะครับเขาเป็นคนต่างพื้นที่เป็นคนจังหวัดปัตตานีนะครับแต่ด้วยความที่เขาเพิ่งกลับมาจากตัดยางอะครับ
ครับ
แล้วก็เขากำลังจะกลับบ้านครับ แต่ตอนนั้นน้ำกระแสน้ำยังไม่ได้สูงมากนะครับ คือสามารถยังผ่านไปได้อยู่ แต่ด้วยความที่กระแสน้ำมันเชี่ยวกราดทำให้โดยกระแสน้ำพัดครับ ทั้งแม่แล้วก็ลูกนะครับ มาด้วยกันครับเขาเพิ่งตัดยางเสร็จครับ โดยประมาณ8:30หรือประมาณ9โมงครับถ้านับเวลาณตอนนี้ก็เกือบประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วนะครับ
ครับ
ที่ยังหาไม่เจอนะครับ ส่วนคุณแม่ของเขานะครับ ตอนนี้รอดชีวิตเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งอยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนลูกชายของเขาก็คือนายซุนกิฟลีดอเลาะนะครับ อยู่บ้านเลขที่หมู่ที่บ้านเลขที่ 10/1หมู่ที่ 4 นะครับ ตำบล ป่องหอยนะครับ ป่องหอยอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีนะครับ เป็นผู้ชายนะครับ อายุ 28 ปีครับ เป็นชาวอิสลามนี่เองครับ เป็นคนปัตตานีครับ